สวัสดีครับ ขอต้อนรับชมรับฟังกับช่องของเราครับ การเมืองพฤษภาทมิฬ เหตุการณ์พฤษภาทมิฬเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนเคลื่อนไหวประท้วงรัฐบาลครั้งสำคัญ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองที่มีพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรี และต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ รสช.ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นการรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหวัณเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นำไปสู่เหตุการณ์ปราบปราม และปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทหารกับประชาชน ผู้ชุมนุม มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก พลเอกสุจินดาแถลงว่ามีผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ คนบาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ก่อนจะรับชมเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ เหตุการณ์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อรสช.ได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหวัณ โดยมีหัวหน้าคณะคือพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในขณะนั้นภายหลังการรัฐประหารได้เลือกนายอานันท์ปันยารชุน เป็นนายกรัฐมนตรีและได้ร่างรัฐธรรมนูญจนมีการเลือกตั้งผลปรากฏว่า นายณรงค์วงศ์วรรณหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรม ที่ตั้งขึ้นและได้รับการสนับสนุนจากบุคคลในคณะรสช.ได้คะแนนมากที่สุดแต่สุดท้ายไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ เนื่องจากถูกรัฐบาลสหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำจากความใกล้ชิดกับนักค้ายาเสพติดทำให้ พลเอกสุจินดาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ซึ่งเป็นการตระบัดสัตย์ที่เคยกล่าวไว้ว่าจะไม่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนได้รับฉายาเสียสัตย์เพื่อชาติจากสื่อมวลชนในเวลาต่อมา จากผลดังกล่าวทำให้ประชาชนหลายส่วนไม่พอใจการขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดา ซึ่งขัดกับหลักประชาธิปไตยจนนำไปสู่การประท้วงทั้งการอดอาหารการเดินขบวนและการชุมนุมในสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครทำให้รัฐบาล พลเอกสุจินดาใช้คำสั่งสลายการชุมนุมเกิดการปะทะขึ้นมีประชาชนเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงรับสั่งให้พลเอกสุจินดาคราประยูระและพลตรีจำลองศรีเมืองเข้าเฝ้าโดยทรงพระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทซึ่งได้มีการเผยแพร่ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ทรท หลังจากนั้นอีกสี่วันพลเอกสุจินดาจึงได้ประกาศลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี และนายอานันท์ปันยารชุนได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งก่อนการเลือกตั้งในเวลาต่อมา รัฐประหารในประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นมาจากเหตุการณ์รัฐประหาร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือหนึ่งปีก่อนหน้าการประท้วง ซึ่งรสช.ได้ยึดอำนาจจากรัฐบาล ซึ่งมีพลเอกชาติชายชุณหวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี โดยให้เหตุผลหลักว่ามีการฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างหนักในรัฐบาลและรัฐบาลพยายามทำลายสถาบันทหาร โดยหลังจากยึดอำนาจคณะ รสช.
ได้เลือกนายอนันต์ปัญญารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีมีการแต่งตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติขึ้นรวมทั้งการแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ยี่สิบ คนโดยมีชัย ฤชุพันธ์เป็นประธานคณะกรรมการเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นแทนธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ประกาศใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากร่างรัฐธรรมนูญสำเร็จก็ได้มีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยพรรคที่ได้จำนวนผู้แทนมากที่สุดคือพรรคสามัคคีธรรม เจ็ดสิบเก้า คน ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยมีการรวมตัวกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆ คือพรรคชาติไทย พรรคกิจสังคม และพรรคราษฎร และมีการเตรียมเสนอนายณรงค์วงศ์วรรณ หัวหน้าพรรคสามัคคีธรรม ในฐานะหัวหน้าพรรคที่มีผู้แทนมากที่สุดขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกามาการเร็ต แทดไวเลอร์ได้ออกมาประกาศว่า นายณรงค์นั้นเป็นผู้หนึ่ง ที่ไม่สามารถขอวีซ่าเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้ เนื่องจากมีความใกล้ชิดกับนักค้ายาเสพติด ในที่สุดจึงมีการเสนอชื่อพลเอก สุจินดาคราประยูรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ซึ่งเมื่อได้รับพระราชทานแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็เกิดความไม่พอใจของประชาชนในวงกว้าง เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการทักท้วงโต้แย้งเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาใหม่ว่าไม่มีความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ได้ถูกประกาศใช้ พรรคเทพพรรคมาร พรรคเทพพรรคมารเป็นคำที่สื่อมวลชนใช้เรียกกลุ่มพรรคการเมือง ในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬที่แบ่งแยกเป็นสองฝ่ายชัดเจนพรรคที่ถูกเรียกว่าพรรคเทพคือพรรคที่ประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านไม่สนับสนุนการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาคราประยูรผู้นำคณะรัฐประหาร รสช.ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและได้ประกาศต่อสาธารณะมาตลอดว่า จะไม่รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีโดยที่กระแส นายกต้องมาจากการเลือกตั้งเป็นกระแสหลักของสังคมไทยในขณะนั้นพรรคเทพประกอบด้วยสี่พรรคการเมือง ได้แก่ พรรคความหวังใหม่ เจ็ดสิบสอง เสียง พรรคประชาธิปัตย์ สี่สิบสี่ เสียง พรรคพลังธรรม สี่สิบเอ็ด เสียง พรรคเอกภาพ หก เสียง ในขณะที่พรรคมารคือพรรคที่สนับสนุนพลเอกสุจินดาคราประยูรประกอบด้วยพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลห้าพรรค ได้แก่ พรรคสามัคคีธรรม เจ็ดสิบเก้า เสียง พรรคชาติไทย เจ็ดสิบสี่ เสียง พรรคกิจสังคม สามสิบเอ็ด เสียง พรรคประชากรไทย เจ็ด เสียง พรรคราษฎร สี่ เสียง ซึ่งก่อนเกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬมีกระแสเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งและทั้งห้าพรรคนี้ต่างเคยตอบรับมาก่อน แต่ในที่สุดกลับหันมาสนับสนุนพลเอกสุจินดาคราประยูร และเห็นว่าเป็นการพยายามสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร รสช.
การต่อต้านของประชาชน พลเอกสุจินดาคราประยูรได้ให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าตนและสมาชิกในคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติจะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆแต่ภายหลังได้มารับตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งไม่ตรงกับที่เคยพูดไว้เหตุการณ์นี้จึงได้เป็นที่มาของประโยคที่ว่าเสียสัตย์เพื่อชาติและเป็นหนึ่งในชนวนให้ฝ่ายที่คัดค้านรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำการเคลื่อนไหวอีกด้วย การรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาดังกล่าวนำไปสู่การเคลื่อนไหวคัดค้านต่างๆของประชาชนรวมถึงการอดอาหารของร้อยตรีฉลาดวรฉัตรและพลตรีจำลองศรีเมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรมในขณะนั้นสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยที่มีนายปริญญาเทวานุมิตรกุลเป็นเลขาธิการตามมาด้วยการสนับสนุนของพรรคฝ่ายค้านประกอบด้วยพรรคประชาธิปัตย์พรรคเอกภาพพรรคความหวังใหม่และพรรคพลังธรรมโดยมีข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งและเสนอว่าผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง หลังการชุมนุมยืดเยื้อตั้งแต่เดือนเมษายนเมื่อเข้าเดือนพฤษภาคมรัฐบาลเริ่มระดมทหารเข้ามารักษาการในกรุงเทพมหานครและเริ่มมีการเผชิญหน้ากันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารในบริเวณราชดำเนินกลางทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยกระทั่งในคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมขณะที่มีการเคลื่อนขบวนประชาชน จากสนามหลวงไปยังถนนราชดำเนินกลางเพื่อไปยังหน้าทำเนียบรัฐบาลและตำรวจและทหารได้สกัดการเคลื่อนขบวนของประชาชนณสะพานผ่านฟ้าลีดเริ่มเกิดการปะทะกันระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในบางจุดและมีการบุกเผาสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งจากนั้นวันที่ สิบแปด พฤษภาคมเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีรัฐบาลได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงเทพมหานครจังหวัดปทุมธานีจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดนนทบุรีประกาศห้ามมิให้ชุมนุมหรือมั่วสุมกันและประกาศให้วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นวันหยุดราชการพร้อมกับปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัยในจังหวัดที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา สาม วันและงดการตรวจร่างกายและเอ็กซเรย์เนื่องจากวันหยุดราชการโดยให้ตรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยให้ทหารกับตำรวจตระเวนชายแดนทำหน้าที่รักษาความสงบแต่ได้นำไปสู่การปะทะกันกับประชาชนมีการใช้กระสุนจริงยิงใส่ผู้ชุมนุมในบริเวณถนนราชดำเนินจากนั้นจึงเข้าสลายการชุมนุมในเช้ามืดวันเดียวกันนั้นตามหลักฐานที่ปรากฏมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนาฬิกาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมทหารได้เคลื่อนกำลังครั้งสำคัญครั้งหนึ่งและควบคุมตัวพลตรีจำลองศรีเมืองจากบริเวณที่ชุมนุมกลางถนนราชดำเนินกลางและรัฐบาลได้ออกแถลงการหลายฉบับและรายงานข่าวทางโทรทัศน์ของรัฐบาลทุกช่องยืนยันว่าไม่มีการเสียชีวิตของประชาชนแต่การชุมนุมต่อต้านของประชาชนยังไม่สิ้นสุดเริ่มมีประชาชนออกมาชุมนุมอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงพร้อมมีการตั้งแนวป้องกันการปราบปรามตามถนนสายต่างๆขณะที่รัฐบาลได้ออกประกาศจับแกนนำอีกเจ็ดคน คือ ดอกเตอร์ปริญญา เทวานฤมิตรกุล นายแพทย์เหวง โตจิราการ นายแพทย์สัน หัตถิรัตน์ นายสมศักดิ์ โกไสยสุข นางประทีป อึ้งทรงธรรม ฮาตะ นางสาวจิตราวดี วรชัด นายวีระ มุสิกพงศ์ โดยตั้งข้อหาฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และระบุว่าบุคคลเหล่านี้ยังคงชุมนุมไม่เลิก และยังปรากฏข่าวรายงานการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนในหลายจุดและเริ่มเกิดการปะทะกันรุนแรงมากขึ้นในคืนวันนั้น ในบริเวณถนนราชดำเนินกลาง สิบเก้า พฤษภาคมเจ้าหน้าที่เริ่มเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางได้และควบคุมตัวประชาชนจำนวนมากขึ้นรถบรรทุกทหารไปควบคุมไว้พลเอกสุจินดาคอราประยูรนายกรัฐมนตรี แถลงการย้ำว่าสถานการณ์เริ่มกลับสู่ความสงบ และไม่ให้ประชาชนเข้าร่วมชุมนุมอีกแต่ยังปรากฏการรวมตัวของประชาชนใหม่ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงในคืนวันเดียวกันและมีการเริ่มก่อความไม่สงบเพื่อต่อต้านรัฐบาลโดยกลุ่มจักรยานยนต์หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเช่นการทุบทำลายป้อมจราจรและสัญญาณไฟจราจร วันเดียวกันนั้นเริ่มมีการออกแถลงการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของประชาชนขณะที่สื่อของรัฐบาลยังคงรายงานว่าไม่มีการสูญเสียชีวิตของประชาชนแต่สำนักข่าวต่างประเทศอย่าง ซี เอ็น เอ็น และ บี บี ซี ได้รายงานภาพของการสลายการชุมนุม และการทำร้ายผู้ชุมนุมหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยบางฉบับเริ่มตีพิมพ์ภาพการสลายการชุมนุมขณะที่รัฐบาลได้ประกาศให้มีการตรวจและควบคุมการเผยแพร่ข่าวสารทางสื่อมวลชนเอกชนในประเทศซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางในเขตตัวเมืองเป็นนักธุรกิจ หรือบุคคลวัยทำงานซึ่งแตกต่างจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาในอดีตซึ่งผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษาประกอบกับเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยและใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการติดต่อสื่อสารในครั้งนี้เหตุการณ์พฤษภาทมิฬนี้จึงได้ชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าม็อบมือถือ ไอ้แหลม ไอ้แหลมเป็นชื่อที่เรียกบุคคลลึกลับซึ่งไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดจนถึงทุกวันนี้เป็นชายที่ส่งเสียงรบกวนวิทยุสื่อสารของทหารและตำรวจตลอดระยะเวลาการชุมนุมโดยมักกวนเป็นเสียงแหลมสูงและมีประโยคด่าทอรัฐบาลทหารและตำรวจด้วยวาทะที่เจ็บแสบ แผนไพรีพินาศ แผนไพรีพินาศเป็นแผนยุทธการจัดวางกองกำลังและสลายการชุมนุมในลักษณะของแผนเผชิญเหตุจัดทำขึ้นโดยกองกำลังรักษาพระนครตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความสงบได้แก่ทหารตำรวจและข้าราชการพลเรือนนำไปปฏิบัติต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้มีการพัฒนาปรับปรุงแผนให้สอดคล้องกับสถานการณ์มากขึ้นส่วนแผนที่มีผลบังคับใช้ขณะเกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬคือแผนไพรีพินาศซึ่งมีสี่ขั้นตอนได้แก่ขั้นการเตรียมการโดยให้ทุกกองกำลังออกหาข่าวรวบรวมข่าวสารและเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆในการปฏิบัติการขั้นป้องกันใช้กองกำลังตำรวจในการสกัดกั้นให้การประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้ก่อความไม่สงบทราบถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์โดยถูกต้องและยุติการกระทำเองทางเจ้าหน้าที่จะปิดล้อมพื้นที่สำคัญเพื่อป้องกันมิให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งอารักขาสถานที่และบุคคลสำคัญของประเทศ ขั้นปราบปรามรุนแรงหากการปฏิบัติการขั้นที่สองหรือกองกำลังตำรวจไม่สามารถที่จะระงับสถานการณ์ได้สำเร็จและสถานการณ์ทวีความรุนแรงจนไม่สามารถควบคุมได้แล้วจึงใช้กองกำลังของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเข้าระงับยับยั้งยุติภัยคุกคามขั้นสุดท้ายคือการส่งมอบพื้นที่และความรับผิดชอบให้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนหรือตำรวจรับผิดชอบต่อไปเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วพระราชทานพระราชดำรัสวิกิคำคมมีคำคมเกี่ยวกับพฤษภาทมิฬพระราชดำรัสวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนาฬิกาของวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ส.สัญญาธรรมศักดิ์ประธานองคมนตรี พลเอกเปรมติณสูลานนท์องคมนตรีและรัฐบุรุษ ในขณะนั้นนำโดย พลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรี พลตรีจำลองศรีเมือง เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยซึ่งโทรทัศน์สองรวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนำเทปบันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ทั้งห้าช่องเมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานาฬิกาของคืนเดียวกันวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พลเอกสุจินดาจึงกราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมอบหมาย ให้มีชัย ฤชุพันธ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนเป็นการชั่วคราว ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเอกชาติชาย ชุณหวัณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยี่สิบสอง มีนาคม มีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศพรรคสามัคคีธรรม ของนายณรงค์วงศ์วรรณได้รับเลือกตั้งมาเป็นลำดับหนึ่งแต่ถูกขึ้นบัญชีดำ ผู้ค้ายาเสพติดจากสหรัฐอเมริกา ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง เมษายน เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดประชุมรัฐสภาณพระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต และทรงพระราชทานพระราชดำรัส ห้า เมษายน นายมนตรีพงษ์ปานิช หัวหน้าพรรคกิจสังคม ได้แถลงข่าวว่าพรรคสามัคคีธรรม พรรคชาติไทย พรรคกิจสังคม พรรคประชากรไทย และพรรคราษฎร ได้มีมติให้พลเอกสุจินดาคราประยูรผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบกเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้เพื่อความมั่นคงของประเทศและเศรษฐกิจ เจ็ด เมษายน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งพลเอกสุจินดาคราประยูรขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า ของประเทศไทย แปด เมษายน ร้อยตรีฉลาดวรฉัตร เริ่มอดอาหารประท้วงวันแรก สิบเจ็ด เมษายน มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ยี่สิบ เมษายน พรรคฝ่ายค้านเริ่มการปราศรัยที่ลานพระบรมรูปทรงม้ามีผู้ร่วมชุมนุมเกือบ หนึ่งแสน คน สี่ พฤษภาคม พลตรีจำลองศรีเมือง เริ่มอดอาหารประท้วงวันแรก เจ็ด พฤษภาคม พลเอกสุจินดาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่พรรคฝ่ายค้านไม่เข้าร่วมขณะเดียวกันบริเวณหน้ารัฐสภามีผู้ชุมนุมร่วมประท้วง จนต้องมีการปิดประชุมโดยกระทันหันให้มาประชุมใหม่ในวันรุ่งขึ้น แปด พฤษภาคม พลเอกสุจินดาแถลงถึงเหตุผลที่ต้องมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เก้า พฤษภาคม นายอุกฤษ มงคลนาวิน ประธานรัฐสภาประสานให้พรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านร่วมกันตกลงว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญบางประการและพลตรีจำลองประกาศเลิกอดอาหาร สิบเอ็ด พฤษภาคม พลตรีจำลองประกาศสลายการชุมนุม และประกาศชุมนุมใหม่อีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หากในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันที่พรรคร่วมรัฐบาลให้สัญญาว่าจะแถลงถึงเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีความคืบหน้า สิบห้า พฤษภาคม พรรคร่วมรัฐบาลเปลี่ยนท่าทีเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยอ้างว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ โดยพลการของนายอาทิตย์อุไรรัตน์ประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยอ้างว่าจะแก้ให้มีบทเฉพาะกาลว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง ซึ่งพลเอกสุจินดาต้องดำรงตำแหน่งจนครบวาระสี่ปีเสียก่อน สิบเจ็ด พฤษภาคม รัฐบาลจัดคอนเสิร์ตต้านภัยแล้งสกัดม็อบที่สนามกีฬากองทัพบกและวงเวียนใหญ่ โดยขนรถสุขาของกรุงเทพต่อมาไว้ที่นี่หมด ช่วงเที่ยงคืน เริ่มเกิดการตำรวจปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สิบแปด พฤษภาคมก่อนรุ่งสาง รัฐบาลเริ่มนำกำลังทหารและตำรวจตระเวนชายแดนจัดการกับผู้ชุมนุมอย่างรุนแรง และประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน พร้อมเหมาะกับแถลงการของรัฐบาล กองทัพบก และกองกำลังรักษาพระนครให้เลิกการชุมนุม และออกประกาศอีกหลายฉบับ เช่นประกาศห้ามเสนอข้อความหรือเผยแพร่รวมไปถึงพิมพ์เอกสารที่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงเวลาบ่ายพลตรีจำลองศรีเมือง และผู้ชุมนุมบางส่วนถูกจับกุม สิบเก้า พฤษภาคม กลุ่มผู้ชุมนุมที่ไม่ได้ถูกจับกุมย้ายสถานที่ชุมนุมไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ยี่สิบ พฤษภาคม พลเอกสุจินดาคราประยูรได้ประกาศห้ามมิให้บุคคลใด ในกรุงเทพมหานครออกนอกเคหสถานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีรับสั่งให้ผู้นำทั้งสองฝ่ายคือพลเอกสุจินดาและพลตรีจำลองเข้าเฝ้า โดยผู้ที่นำเข้าเฝ้าคือพลเอกเปรม ติณสูลานนท์และสัญญาธรรมศักดิ์ประธานองคมนตรีในขณะนั้น กระทรวงศึกษาธิการประกาศให้สถานศึกษาปิดเรียนเพิ่มเติม ในจังหวัดที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา สิบสองนาฬิกา พลเอกสุจินดาคราประยูรได้ประกาศยกเลิกการห้ามมิให้บุคคลใด ในกรุงเทพมหานครออกนอกเคหสถาน เนื่องจากสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว ยี่สิบสาม พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชกำหนดนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดเนื่องในการชุมนุมกันระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พลเอกสุจินดาและพลตรีจำลองแถลงการร่วมกันผ่านโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และพลเอกสุจินดาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ยี่สิบหก พฤษภาคม ได้มีประกาศยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ในกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดปทุมธานี โดยยกเลิกตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิบ มิถุนายน แกนนำจัดตั้งรัฐบาลเสนอชื่อพลอากาศเอกสมบุญระหง หัวหน้าพรรคชาติไทย เป็นนายกรัฐมนตรีแต่นายอาทิตย์อุไรรัตน์ รองหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรม ในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎร และรักษาการประธานรัฐสภาตัดสินใจนำชื่อนายอนันต์ปัญญารชุนขึ้นทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าให้กลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อบริหารประเทศชั่วคราวยุบสภาผู้แทนราษฎร และจัดการเลือกตั้งใหม่ สามสิบ มิถุนายน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศใช้พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร โดยกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สิบสาม กันยายน มีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วทั้งประเทศพรรคประชาธิปัตย์ได้รับคะแนนเสียงมาเป็นลำดับหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายชวนหลีกภัย เป็นนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์สืบเนื่อง อนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรม ภายหลังการประกาศลาออกของพลเอกสุจินดาคราประยูร ทำให้นายมีชัย ฤชุพันธ์ รองนายกรัฐมนตรีได้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คณะรัฐมนตรีคณะที่ สี่สิบแปด ของรัฐบาลพลเอกสุจินดาคราประยูรจึงพ้นจากตำแหน่งไปตามวาระ ภายหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และพลเอกสุจินดาคราประยูรประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเวลานั้น พลอากาศเอกสมบูรณ์อดีตผู้ว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย สืบต่อจากพลเอกชาติชายชุณหะวัณที่ลาออกหลังรัฐประหารเป็นที่เชื่อกันในขณะนั้นว่าพลอากาศเอกสมบูรณ์จะต้องได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากพลเอกสุจินดาอย่างแน่นอน แต่แล้วเมื่อดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์นำชื่อขึ้นทูลเกล้ากลับกลายเป็นการแต่งตั้ง ให้นายอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีระหว่างการรัฐประหารกลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และทำให้เป็นที่พูดต่อๆกันมาถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าพลอากาศเอกสมบูรณ์แต่งชุดขาวรอเกอร์ ห้าพรรคที่สนับสนุนสุจินดาเป็นนายกรัฐมนตรีได้แก่พรรคสามัคคีธรรมพรรคชาติไทย พรรคประชากรไทย พรรคราษฎรยกเว้นพรรคกิจสังคมเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรไทยชุดที่สิบแปด มีการแก้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำนวน หก ครั้งมีประเด็นสำคัญในการแก้ไขเพิ่มเติมคือแก้ไขให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานรัฐสภารวมทั้งแก้ไของค์ประกอบของคณะตุลาการรัฐธรรมนูญให้เหมาะสมยิ่งขึ้น การกำหนดคุณสมบัติของผู้จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รัฐบาลได้เปิดให้เอกชนประมูลจัดตั้งสถานีโทรทัศน์แห่งใหม่ ในระบบ ยู เอช เอฟ เพื่อเป็นทางเลือกในการรับข้อมูลข่าวสารของประชาชนภายใต้ชื่อสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นสถานีโทรทัศน์ ที ไอ ที วี และกลายเป็นสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ในปัจจุบัน ผลกระทบต่อความคิดเปลี่ยนแปลงสังคม อนุสรณ์สถานสตรีทอาร์ตใกล้ถนนข้าวสาร จากเหตุการณ์สูญเสียชีวิตประชาชนดังกล่าว ได้ก่อให้เกิดทัศนะว่าผู้นำการประท้วงหรือชุมนุมพึงรู้จัก ใช้วิธีการเพื่อรักษาชีวิตของประชาชนไว้อาจยอมลดเป้าหมายของข้อเรียกร้องเพื่อลดโอกาสนองเลือดหรือยอมแพ้ทางการเมืองเสียดีกว่า ซึ่งสุรพลธรรมร่มดีมองว่าเป็นการยอมรับอนุรักษนิยมทางสังคม และบอกให้ประชาชนทนกับความเลวร้ายที่น้อยกว่า หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ